วันนี้เรามาพามาชม ไร่องุ่นนะคะ หรือว่าสวนองุ่น ที่อุดรสามารถปลูกได้นะคะ แล้วก็อร่อยรสชาติดี สามารถตัดเองได้ แต่ว่า ต้องโทรถามเจ้าของสวนอีกทีว่า เขาให้ตัดหรือเปล่านะคะ แล้วก็สวนกุล ลดา เจ้าของสวนบอกว่าจะเปิดให้บริการชมสวนองุ่น แล้วก็มาชิมน้ำองุ่นสดๆได้เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ ช่วงนี้ องุ่นก็จะ ออกเกือบ 100% แล้วก็ สามารถตัด ชั่งกิโล พันธุ์สีเขียว แล้วก็สีม่วง ราคาจะแตกต่างกัน ต้องถามเจ้าของสวนอีกทีว่า ราคาเท่าไหร่นะคะ วันนี้รู้สึกมีความสุขนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าการได้มาสัมผัสธรรมชาติแล้วก็ องุ่น จากสวนแล้วก็ชิมสดๆ แล้วก็ตัดเองรู้สึกมีความสุขนะคะที่ได้ตัด แล้วก็เป็น ของเรานำกลับบ้านได้เลย มีไวน์ขายด้วยไวน์แล้วก็น้ำหมักจากองุ่นแท้ๆเลยนะคะ องุ่นสวยมาก ไม่ไกลจากอุดรธานีด้วยค่ะ เยอะแยะหมดเลย สนใจก็มาได้นะคะ ออกจากตัวเมืองไม่ถึง 20 นาที ก็ได้มาตัดองุ่นสดๆจากต้นแล้วค่ะ แค่เห็นก็อยากมาไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ องุ่น ที่อุดรธานีค่ะ เป็นโรงเรือนแบบนี้นะคะ เจ้าของเขาทำ เป็นโรงเรือนแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นส่วนของโซนสีม่วง สีม่วงก็จะมี2,000นะคะ สวยจังเลย อยากตัดกันไหมคะ
โอเค โอเค
อันนี้ก็อีกพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่เราจะพาไปชม
ขยับเข้ามาอีก พี่ดา พี่ดา
พาไปชม
ไฟไฟ ไฟพี่หน่อยเร็ว
สถานที่ก็สถานที่ของสวนดีมากๆ
ได้ไหม
ไม่ ฉันไม่สน ฉันกินอยู่
แสดงว่าอร่อยจริง
ค่ะ วันนี้ก็จะจบคลิปพาเที่ยวสวนองุ่นครั้งแรก
ประมาณได้แล้วค่ะ
เอาออกนี่ หนูจะเอาเข้าอีก หนูจะเอาอีกนะ เอาเข้าไปอีก
สวัสดีค่ะ